ผู้ปฏิบัติธรรมส่วนมากก็มาวุ่นวายแต่เรื่องการปฏิบัติ เพื่อจะไม่โกรธ การปฏิบัติธรรมไม่ใช่เรื่องว่ามันจะไม่โกรธ ไม่ใช่เรื่องว่ามันจะต้องมาดับโกรธ ไม่ให้มันมีความโกรธ นี่ไม่ใช่เรื่องของการปฏิบัติธรรม การปฏิบัติธรรมก็คือการพาจิตให้ตื่นรู้เห็นความจริง เห็นว่าไอ้ความคิดนึกแล้วก็อารมณ์เราเนี่ย ซึ่งเป็นอารมณ์สุข อารมณ์ทุกข์ อารมณ์โกรธ อารมณ์ดีใจเนี่ย สิ่งปรุงแต่งเหล่านี้เขาเป็นเพียงอาการของจิต มันเป็นเพียงกิริยาของจิต มันไม่ได้มีตัวมีตนอยู่จริง เวลามันโกรธก็ให้รู้ว่ามันกำลังปรุงแต่งอย่างนั้นแหละ เวลามันคิดนึกอะไรก็ให้รู้ว่ามันปรุงแต่งอย่างนั้นแหละ เวลามันมีอารมณ์อะไรก็ให้รู้ว่ามันปรุงแต่งอย่างนั้นแหละ ให้รู้มัน อย่าไปเล่นกับมัน อย่าไปแบก อย่าไปยึด เพราะมันไม่ได้มีตัวมีตนอยู่จริง โอวาทธรรมของพระอาจารย์ธีระพระไร้นาม พ้นทุกข์ได้เพราะรู้